เจอทีมสุดท้ายครับทีม B เมื่อกี้ตอนซ้อมยังไม่ค่อยมี energy เท่าไหร่ยังดูงงๆอยู่ก็เข้าใจแหละมันยากอ่ะไม่ได้เป็นแคมเปญที่โหง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยก็พูดง,ง่ายๆอะ่ะอันนี้จะต้องชนะเข้าใจไหมห้าสี่ส action เต้นได้นะคลิกเสาไปมาก็ได้เร็วๆวันนี้ active วันนี้สนุกสนุกอะ่ะจริงๆต้องเต้นแล้วนะ active สาว active วันนี้ ใ่้ชัดนี่ไงโอ๊มิดเดิเ้ลโอ๊ะมื่อกี้นี้เขาแต่เขาไม่ได้เต้ชมไม่ได้เต้นแต่เมื่อกี้บีฟแล้วพี่ปุ้มบอกไม่มีปัญหาไอ้ท่าแรกเนี่ยเขาบอกว่าไม่มีก็ได้ไม่เป็นไรแต่เขาอยากให้มีรวมๆแล้วเขาดูนอกจากท่าเต้นไอ้ท่านี้ที่เป๊ะแล้วและเขาดูที่อทิจูดเด็กนี่มันคือ MV นะคะ มันไม่ใช่โฆษณาเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการเต้นแต่การเลื้อยอย่างเงี้ยมันคือเต้นหรือเปล่า <c oughs> มไม่เป็นเอ็มวีนะดูไม่เป็นเอ็มวีถ้าอย่างงี้ฉนลาไม่ได้นะไม่ยอมนะออไอ้ไม่ยอมนะต้องมีท่าเต้น,นอ,อ่ะถ้าอย่างนี้ยาย่าจะซ้อมมาสี่วันทําไมแล้วมาเต้นออทาไมส <Make it S 3> ามสองหนึ่งโอเคเปลี่ยนคนที่สองเทียโอเคค่ะเริ่ม จริงๆนะแบบไม่ค่อยตื่นเต้นเลยไม่รู้ทำไมแบบเหมือนเราเริ่มชินแล้วแล้วเราก็ต้องแบบควบคุมอารมณ์ควบคุมสติเพราะาอันนี้เป็นแคมเปญสุดท้ายละโวผ <Okay. S 1> ู้หญ <laughs> ิง <c oughs> เ,เมเบลินต้องลุกคูแบบนี้ <pack ing> ใช่ค่ะเล็บเลฟเอาเล็บมาเลย ชีวิตครับโอ้ปปาแป้งจริงโอเคสกายไปต่อเลยสำหรับหนูรายการ The Face มีความสำคัญกับหนูมากเพราะว่ามันคือใบเบิกทางที่จะให้หนูได้ไปทำตามความฝันของหนูดีแล้วพี่ชอบพี่ชอบเลยกลัวอะไรมากที่สุดก็ กลัวพี่บีจะไม่เลือกหนูหนูคงจะเสียใจมากๆเพราะว่าหนูหวังไว้มากค่ะ5,4,3,2 A ค่นคือหนูอยากให้ชื่อของหนูเนี่ยเป็นที่หนึ่งของ t ด e f a ฟ e นะคะ คนนี้ทำหน้าเก่งใช่เท่ๆนะเท่ๆทานะปากเลยเนี่ยทาผิดเห็นปะท <s to the sound> ี่บอกแหละให้ทาอย่างนี้เราทาทุกคนทาอย่างนี้ไม่เห็นเลยว่าทาลิป oh, ตาเทียนทาถูกแล้ว <S <s <to the sound> จะมาแล้วเตรียมตัวยืนรอสิบวิครับสำหรับเพลงนี้เวลารวมเลยสิบวิครับเต้นไม่ได้ โอเคครับทีมไปอีกรอบเมื่อกี้คือแป้งเงาบางหน้าต้องพยายามให้ต่ำกว่านี้นะโอเคเนาะสกายเนี่ยไม่รู้ทำไมตอนแรกๆอะ่ะขึ้นตึงตึๆงตงตงตึแล้วก็อยู่ดีๆเป็นอย่างเงี้ยเทียจากอยู่อย่างนี้ตึ้งตึๆงตึงตตึขึ้นอยู่เรื่อยๆพอวันนี้เดินมาหน้าสวยผมเผิมอะไรมีความมั่นใจมากวันนี้เทีย ดูเพื่อนด้วยจะได้รู้ว่าเขาด้อยตรงไหนเราจะได้พัฒนาตัวเองเพาตอนนี้ทุกคนมีจุดด้อยหมดนี่ก็ตื่นเต้นไม่เลิกเลิกตื่นเต้นนี่แคมเปญเท่าไหร่แล้วเขาไม่แค่ไ,ไม่แค่ make it happen ี่ยเราไม่จบทำไมไม่จบอ่ะทำไมไม่จบอ่ะจบช็อตคือฟีส make it happen หรือวลาคิดนะครับเวลารวเออแค่นี้นะ เมนเช่บีนี่คือเทคสุดท้ายนะครับโอเคค่ะ5 4 3 2แอคชั่นโอเคมั่นใจมั่นใจเทนะเทอย่าลืมความเท่ no sexy เท่เตรียมตัวแป้งแล้วมาแล้ว ทั้งสคนอะทุกโพสทุกอย่าง everything ก๊อปมาจากบีน้ำทิพ์หมดเลยอะ make it up จบที่เขาสิออกมาทำไมอะโอเคไม่ทันแล้วหมดยังไม่ใช่เนี่ยเวลาหมดยังหมดแล้วครับหมดเวลาแล้วไม่ได้แล้ว คขอบคุณค่ะก็ผิดหวังในตัวเองเดี๋ยวถ้าาำว่าลิมิตตัวเองมันได้ถึงไหนคือถ้าตอนอื่นอะหนูว่าหนูได้มากกว่านี้แต่ตอนนั้นเวลาเนี้ยหนูสุดหนูพยายามสุดๆแล้วอะแล้วมันแบบไม่รู้จะพูดยังไงมันก็แบบคือมันได้เท่านี้ แต่ถามว่าน้องจะประสบความสําเร็จได้ไหมถ้าน้องไม่เริ่มจากตัวเองก่อนถ้าน้องไม่ทํากันบ้านน้องไม่ฝึกไม่ฝึกเดินไม่ฝึกแอคติง้งไม่ฝึกเต้นคือทุกอย่างมันต้องต้องมีการฝึกฝนแล้วก็เรียนรู้และพัฒนาตัวเองแต่ตอนนี้ยุก้ด้างจริง One drop me shake เอาเป็นว่าทีมก็ได้ทำแคมเปญเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับถูกปุ้มครับ ขอบคุณเมนเทอร์ทุกคนมากๆเลยนะคะจริงๆตอนปุ้มคิดโจทก็ไม่คิดว่าจะมีใครทําได้เพราะมันยากจริงๆแต่ทุกคนเม่กิจแทบ e อบนะคะชอบชอบมากดีค่ะสนุกขอบคุณครับยายแมีอะไรจะฝากไหมครับมีค่ะสําหรับคนที่ชนะนะคะก็จะได้นี่เลยค่ะ Maybelline exclusive make it happen box นะคะแล้วถ้าสําหรับคนทางบ้านนะฮะเขาคงอยากได้บ้างทํำยังไงครับง่ายมากเลยค่ะแค่อยากให้ทุกคน มาเต้นท่าเมกิทัพเ p ิ้ลเอาท่าไหนเอาท่าไหนท่าไหนท่านไหนมาพกันอาหนาสองสา2เดิมเดิเดิมเดิมโอ้ได้ต่อฮะคืออยากให้แชร์วิดีโอนี้ค่ะสามารถแชร์ได้แล้วก็ดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ e ม l i n e Thailand Facebook นะคะแล้วก็เซอร์ไพรส์ที่สุดยอดจริงๆก็คือคุณสามารถลุ้นไปเที่ยวที่นิวยอร์กค่ะนิวยอร์ก เดี๋ยวผมขอไปรุ่นพ่อเมนเทอร์แล้วกันนะครับสำหรับว่าใครจะชนะแคมเปญนี้สําหรับแคมเปญนี้ต้องขอขอบคุณคุณปุ well, ้มคุณยาย่าและที่สําคัญนะครับต้องขอขอบคุณเจ้าของสถานที่นะครับคุณโจครับขอบคุณครับพี่ลูกเกดครับวันนี้ผมมาดูแลความเรียบร้อยสถานที่เฉยนะครับไม่ได้เป็นกรรมการอ๋อแล้วคะใจแล้วไม่ต้องเมาเบาๆหน่อยนะครับพี่ลูกเกดเมาเบาๆวันนี้ไม่โดนแน่นอนใช่ไหมโอเคขอบคุณมาก และที่สำคัญนะครับขอขอบคุณเมนเทอร์คริสเมนเทอร์ลูกเกดและเมนเทอร์บีสำหรับคแคมเปญนี้อขอบคุณทุกคนครับ,บมากเลยครับกันตนาเพล์ติดตามทุกความเคลื่อนไหวไลฟ์สดๆแบบเอ็กซ์คลูซีฟแชททุกประเด็นร้อน อัปเดตข่าวสารและรับชมรายการย้อนหลังที่กันตนาเพลง